มาชมรุ่นใหญ่ตำตอบ้างครับพี่น้อง มันสิออกบ่ครับผม โคตรตอนะครับนี่ ตอข่อยนะครับนี่ ตอข่อย บ่ออกครับผม มาครับ ยังบ่ละความพยายามอยู่นะครับ ลองมึงครับว่าสิออกบ่ออกครับผม โอ้ แข็งแรงครับผม ตอนนี้เคยตำเทื่อนึงนะครับ บ่ออกครับ นี่มาตำรอบสองนะครับนี่ ตอนนี้นะครับ มาครับ มาชมรุ่นใหญ่ๆ เพิ่นเอาตอออกแล้วมึงครับผม สิเอาออกได้บ่นะครับ ก็ต่างคนก็ต่างมีวิธีเป็นของตัวเองนะครับผม คลิปนี้ก็จะให้ชม 7840 ดันตอข่อยนะครับผม มันเป็นตอน้อยๆ นะครับ เห็นต้นซ้ำนี่นะครับ เดี๋ยวมันสิว่า โอ้ย ต้นซ้ำแขนนี่มันสิว่า บ่แม่นนะพี่น้อง มันเป็นนั่นติ่งต้นมันซื่อๆ นะครับ ตอมันบ่แม่นน้อยๆ นะครับ เดี๋ยวถ้าเพิ่นเอาออกได้ เดี๋ยวสิได้เห็นนะครับผม อันตอข่อยนี่ครับ รถไถนี่ยอมนะครับผม แต่ว่ามาลองมึงครับผม ว่าเพิ่นสิเอาออกได้บ่นะครับ เดี๋ยวให้น้องเล็กไปก่อนนะครับ มาลุ้นกันครับพี่น้องว่าสิออกบ่ออก โอ้เหนียวแห้งครับก็เป็นตะออกแค่ ออกบ่ออกออกบ่ออก บ่ออกพี่น้อง ต้องดัน เดี๋ยวต้องเปลี่ยนทางครับผม เดี๋ยวต้องเปลี่ยนทางดันครับพี่น้อง การดันต่อนะครับเขาใส่แต่ แห้งรถนะครับผม พังนะครับ บอกเลยคำเดียวเลยว่าพังแน่ๆครับรถอ่ะ ถึงรถเขาจะไงเขาก็ต้อง ใส่เหลี่ยมใส่ลายใส่หัวจักหน่อยนะครับผม ถ้าเขาใส่แต่กำลังแล่นต่ำเอาต่ำเอานะครับโอ้ บุคุ้มกับค่าซ่อมรถหรอกครับผม มาลุ้นกันนะครับว่าชายกลางจะเอาตอนี้ออกได้ไหมนะครับผม115 แรงม้านะครับผม มาลองมึงครับ เป็นตะออกอยู่พี่น้อง กำลังแสะหากมันครับ <laughs> ออกออกออก ออกอีกแล้วผม <laughs> ออกตลอดผมนั่น ก็เจ้าเห็นว่าผมรอให้รถไถต่ำต่ออยู่ มึงเลยครับพละกำลังมันนะครับ รถใหญ่ๆมันสิมาดันเร็วๆคือยังรถน้อยไม่ได้นะครับผมต้องใส่รอบต่ำนะครับ แล้วเขาก็ใส่ใบมีดพยุงขึ้นเอานะครับ นี่นะครับ ออกแท้ครับพี่น้องเป็นจังซี่ <laughs> ออกแล้วครับออกแล้วออกแล้ว อ๋อ มึงไม่นั่งรอจมลงมึงเลิกคน โอ้ออกได้เสือครับพี่น้อง มันเป็นต่อน้อยนะครับโอ้ยมันเป็นต่อควายซ้ำนะพี่น้อง ต่อบักไงเลยครับ <laughs> มันเป็นต่อควายนะครับผมมึงผิดครับ จักต่อไอ้หยังยายเป็นต่อแดงหรือต่อไม่ดูกับพระจักนี่ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว โอ้ โหดอีหลีครับ นี่นะครับเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมได้มาถ่าย 7840 นะครับ ขุดตอนะครับ ผมมันเป็นดันตอนะขุดตอนะครับผม โอ้แห้งอีหลีแห้งอีหลีครับ เอา ยังหาเหลี่ยมหากว่าท่านละเห็นนะครับ โอ้ยใหญ่แห้งอีหลี <laughs> ตอใหญ่ครับ เอา มาครับออกแล้วพี่น้อง โอ้ย 6640ที่ผมทายไปนะครับ ว่าตอใหญ่แล้วตอนี้ใหญ่กว่าครับผม อันนี้มันมีหากไม่เปียก กอดไว้นะครับน้ำนะครับผม มันก็เลยอยากเอาออกยากจังหน่อยนะครับ ครับ หลายๆทางนะครับผม หาเหลี่ยมก่อนครับหาเหลี่ยมก่อนครับ มามึงครับออกว่าออกรอบนี้ วะ มันค้ำ มากดิ ดันไปทางสิ อ๋อครับ เปลี่ยนหาเหลี่ยมใหม่นะครับผม โอ้ย บ่แม่นตอน้อยพี่น้อง ถ้าบ่แม่นรุ่นใหญ่นะครับ บ่ได้กินนะครับนี่ <laughs> ถ้าบ่แม่นรุ่นใหญ่เนี่ย โอ้ เปิดอาดลานแล้วครับ มันมีตอข่อยนะ มันมีต้นข่อยนำนะครับ ฮากข่อยมันเหนียวนะครับ มันกอดตอไว้นะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิว่าต้นซ้ำนี่ โอ้ย เอาอิหยัง เอารถคูโบต้าก็ตำออกว่าเลยเนาะ เอา ออกแล้วพี่น้อง ออกแล้ว โอ้ย บ่อยู่ดอกครับพี่น้อง หันสภาพนี่แล้ว ออกแท้ๆ ครับ ให้เป็นจังซี่ เรียบร้อยพี่น้อง มึงครับ มันมีฮากไม้เป็นนำนะครับผม ฮากข่อยนะครับผม มันเหนียวพี่น้อง มึงเอาเลยพี่น้อง คันบ่แม่นรถใหญ่เนี่ยบ่ โอ้ย บ่ต้องมาใกล้เลยครับ รุ่นนี้บ่ได้ใส่หางนะครับผม ใบมีดล้วนๆ มึงเอาพี่น้อง มันมีฮากข่อยนะครับผม ตอข่อยกับตอไม้แดงบ่ครับ อยู่นำกันนี่ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอดความแรงนะครับ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีอยู่ครับ <laughs> โอ้ แฮงอีหลีครับ สุดยอดเลยครับผม <laughs> แรงอีหลี แรงอีหลี มึงว่าพี่น้อง ผมบ่ได้น้อยนะครับนี่ ผมก็เห็นแต่แมคโครหั่นแหล้ว เอาออกจังซี่ มันมีตอ มันมีฮากข่อยนำนะครับนี่ นี่ครับ ฮากข่อย ฮากไม้เป็นนะครับ ผมฮู้จักอยู่ดอกนะครับ ฮากไม้เป็นนี่ครับ ถ้าผู้ใดฮู้จักต้นข่อยนะครับ โอ้ ต้นนี้แหละครับ รถไถย่านนะครับนี่ แรงอีหลีครับ แรงอีหลี ยอมรับฝีมือเลยครับ กำลังเหลือๆ โอ้ อยากได้นะครับบัดนี้ โอเคนะครับพี่น้อง ไปชมการไถต่อเลยนะครับผม